กระทรวงลึกลับ ที่ตั้งอยู่ณ Minityrsa ภายใต้อำนาจของเหล่า Prophet ผู้วางแผนจะทำลายล้างโลก ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dace ครับและเนื้อหาของเราในวันนี้นะทุกคนผมจะพาทุกคนนะมาทำความรู้จักกับองค์กรลับที่ตั้งอยู่ที่ Minityrsa กันครับ และก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะผมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกด Subscribe วิดีโอนี้กันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมถ้ากดกันแล้วนะผมก็เข้าสู่เนื้อหากันเลย องค์กรลึกลับที่ตั้งอยู่ณ Minityrsa เราไม่รู้ว่าองค์กรนี้ถูกแต่งตั้งขึ้นมาได้อย่างไร แต่ผู้ที่เป็นสมาชิกส่วนใหญ่ขององค์กรนี้ล้วนแต่เป็นนักฆ่า และผู้ใช้เวทความมืด โดยสมาชิกเหล่านี้จะมีมีดคูเลียน ซึ่งเป็นอาวุธประจำองค์กรทำให้เรารู้ว่าองค์กรนี้นั้นเป็นพวกคลั่งศาสนาและบูชาเทพ Dawn God โดยผู้ที่มีอำนาจหรือว่าเป็นหัวหน้าขององค์กรนี้คือเหล่า Prophet ทั้ง 9 โดยแต่ละคนจะมีลำดับของตัวเองโดยจัดลำดับตามความแข็งแกร่ง ซึ่ง The Lord Regent หรือว่าเซียเออร์ผู้ปกครองดินแดนอีทริสก็เป็นหนึ่งในนั้น โดย The Lord Regent จะอยู่ในลำดับที่ 4 หน้าที่ของเหล่า Prophet คือการแทรกแซงและบ่อนทำลายโลกเบื้องบน เพื่อเซ่นสังเวยแก่ Dawn God โดยหวังว่าตนนั้นจะได้รับสิ่งตอบแทนคือการเข้าใกล้พลังอำนาจของ The Depth มากขึ้น ยกตัวอย่างผลงานของ The Lord Regent หรือว่าเสียเออร์ ที่มีส่วนร่วมเกี่ยวกับการหายตัวไปของ The Lord Regent คนเก่า ก่อนที่จะแต่งตั้งตนเองขึ้นมาเป็น The Lord Regent องค์ปัจจุบัน เพื่อบ่อนทำลายอาณาจักรภายใน และยังเป็นคนที่ทำให้เกาะอีลิเซียนั้นจมลงสู่ The Depth หรือว่า Void Sea ครั้งหนึ่ง เพื่อเซ่นสังเวยหยุนชุย ที่เป็นเทพ Dawn God อยู่ใน The Depth ซึ่งปัจจุบันองค์กรนี้นอกจากเหล่า Prophet ที่เป็นตัวละครสำคัญในเกมแล้ว ยังมีตัวละครอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในองค์กรนี้และยังเป็นบอสตัวแรกของเราที่มาจากองค์กรนี้ นั่นก็คือเชเซอร์ บอสที่จะสามารถพบได้ใน Layer 2 Floor ที่ 1 โดยเหตุผลที่เชเซอร์ได้อยู่ที่นั่น ก็เพราะว่าเชเซอร์คือบุคคลแรก ๆ ขององค์กร ที่ได้ค้นพบเมืองลึกลับใน Layer 2 แต่ก็ยังไม่สามารถไปถึงเมืองลึกลับนั้นได้ ซึ่งเรื่องราวของ The Chaser นี่เดี๋ยวผมจะทำประวัติอีกทีนะครับ และถึงแม้ว่ากลุ่มนี้จะลึกลับแค่ไหน ก็ยังมีหลายเมืองนะผมที่ยังต่อกรและเป็นปฏิปักษ์กับองค์กรนี้อยู่ เช่น ที่เกาะซัมเมอร์ครับผมที่เราจะสามารถพบกลุ่ม Summer Company ต่อสู้กับองค์กรนี้อยู่ และนอกจากกลุ่ม Summer Company แล้วก็ยังมี Ignition Union และ The Children of Navy ที่ไม่ถูกกับองค์กรนี้เลย ก็ประวัติคร่าวๆนะผมที่เราทำการรวบรวมมามันก็อยู่ประมาณนี้นะครับผมและหลังจากนี้ก็จะเป็นการสรุปนะ เราก็จะใช้สรุปก็คือเราจะทำการวิเคราะห์ แล้วก็ ทำการคิดถึงความเป็นไปได้นะว่าอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนี้บ้างนะครับผมซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยไอ้เหล่า Prophet ที่เป็นอำนาจสูงสุดขององค์กรนี้เนี่ยมันก็จะมีอยู่ทั้งหมด 9 คนนะผมในปัจจุบันที่ผมไปทราบมา มันก็จะมีอยู่ทั้งหมด 9 คน ซึ่ง 9 คนนี้เนี่ยมันยังไม่มีใครนะผมไม่มั่นใจว่าคนอื่นเนี่ยเจอหรือยังนะ แต่ว่าที่แน่ๆ คือปัจจุบันเนี่ยเราเจอ The Prophet คนหนึ่งแน่ๆเลยก็คือเซียเออร์นะครับผมที่เป็น The Prophet ลำดับที่ 4 การที่ เซียเออร์เนี่ยเป็นลำดับที่4เนี่ยแสดงว่ามันก็ยังมีอีก 3 คนครับที่อยู่เหนือเซียเออร์ขึ้นไปนั่นหมายความว่าเขาจะแข็งแกร่งกว่าตัวเซียเออร์อีก และเราก็หวังว่าอนาคตนะผมในเหล่า Prophet พวกนี้ก็จะปรากฏตัวขึ้นมานะเป็นบอสให้เราได้ตีกันนะผมเพราะว่า ตัวบอสขององค์กรนี้เนี่ยตัวแทนของบอสเนี่ยมันก็จะมีตัว Chaser นะครับผมซึ่งเป็น Chaser เนี่ยมันเป็นตัวเหมือนกับนักสำรวจขององค์กรนี้นะผมคือองค์กรนี้เนี่ยมันมีจุดประสงค์ก็คือพยายามที่จะวิวัฒนาการเผ่าพันธุ์ตัวเองนะผมเพื่อที่จะมีความเข้าใกล้ในส่วนของ Dawn God มากขึ้น มันก็เลยต้องมีการสำรวจ The Depth อะไรอย่างนี้ ซึ่ง Chaser เนี่ยก็เป็นกลุ่มแรกๆนะผมที่ทำการสำรวจจนไปค้นพบ Layer 2 ขึ้น แล้วมันก็ได้ทราบว่าLayer 2 เนี่ยมันยังมีเมืองลึกลับอีกนะ แต่ว่าตัว Chaser เนี่ยมันยังเข้าไปไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องอยู่ที่นั่นไปก่อนนะผมก็ไม่รู้ว่า The Chaser เนี่ยเขาเป็น The Prophet ด้วยหรือเปล่านะครับ ตามข้อมูลแล้วคือเราไม่เห็นว่าจะมีคำไหนนะผมเขียนว่า The Chaser เนี่ยมันเป็น The Prophet แต่ก็ต้องบอกเลยนะว่า The Chaser เนี่ยก็คือถือว่าแข็งแกร่งมากๆนะ อาจจะเป็นคนหนึ่งที่แบบมีความแบบ เข้าใกล้ความเป็น The Prophet มากขึ้นก็ได้ และตัวเสียเออเองเนี่ยมันก็เป็นคนหนึ่งในของเรา Prophet นะที่เรา คือผู้เล่นปกติเราเล่นไปเราก็จะเห็นว่า The Seer เนี่ยคือแบบ The Lord Regent องค์ปัจจุบันเนี่ยคนที่มีผลงานเยอะที่สุดแล้วเท่าที่เราสังเกตมานะ คือตัวอื่นมันก็มีเว้ย The Lord Prophet คนที่ 2 มันก็มีนะผมแต่ว่ามันไม่ค่อยจะเป็น quest หลักเป็น quest ที่เราต้องใช้อะไรอย่างเงี้ยใช้บ่อยๆอะไรเงี้ยแต่ quest หลักที่เราเห็นแน่ๆก็คือจะเป็นตัวเสียเออนะครับซึ่งตัวเสียเออตัวนี้มันก็ทำมาค่อนข้างที่จะโหโหดมากนะ ก็หนึ่งเลยก็ที่จริงผมคิดว่าน่าจะเป็นการฆ่านะครับผม The Lord Regent องค์เก่าก่อนที่เซียเออร์จะมาเนี่ยก็คือผมคิดว่า Lord Regent คนเก่าเนี่ยน่าจะโดนเซียเออร์นะผมกับองค์กรของเขาเนี่ยฆ่าไปนะครับ เพราะว่าผมไม่คิดว่าไอ้เซียเออร์มันน่าจะไว้ชีวิตนะคิดว่ามันน่าจะฆ่าทิ้งแน่นอน มันก็เลยแบบว่าพอฆ่าเสร็จปุ๊บก็แต่งตั้งตัวเองนะผมเพราะตัวเองก็แข็งแกร่งอยู่ละคนในเมืองก็ไม่มีใครสู้ได้อยู่แล้วมันก็เลยแต่งตั้งตัวเองขึ้นมาได้ แล้วก็ การจมของเกาะอิลิเซียนะผมมันเป็นฝีมือของเซียเออร์เหมือนกันครับ แต่ว่าไอ้ฝีมือของเซียเออร์ตรงนี้เนี่ยคือมันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับเมืองอีทริสนะ มันเป็นความเกี่ยวข้องกับองค์กรของเขาเนี่ยโดยตรงเลยครับ ก็คือการจมของเกาะอีลิเซียเนี่ยไม่ใช่ฝีมือของอาณาจักรอีเทรียน แต่เป็นฝีมือขององค์กรลับอันนี้เนี่ยเอง เพราะว่าผมมั่นใจว่าไอ้การที่ทำให้เกาะจมลงไปเพื่อบูชาเทพ Dawn God เนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ประชาชนธรรมดาอย่างอาณาจักรอีเทรียนเนี่ยเขาจะคิดและอยากทำครับผมมันต้องเป็นพวกคลั่งศาสนาอะไรสักอย่าง ซึ่งองค์กรเนี่ยมันทำให้มัน make sense ขึ้นครับจากที่เราทำประวัติตัวของ The Lord Regent ไปก่อนหน้านี้หรือว่า The Duke และผมคิดว่าในต่อไปนะผมตัวขององค์กรลึกลับนี้นะผมคิดว่าน่าจะเป็นองค์กรที่เป็น last boss นะผมเพราะว่าในคลิป The Duke ใช่ไหมผมก็ได้ทำบอกว่า The Lord Regent ไม่อาจจะเป็น last boss ก็ได้ พอเรามาทำเรื่องขององค์กรนี้แล้วเนี่ยมันก็คือมันยังเป็นองค์กรที่แบบคือทีแรกผมก็คิดว่าชั่วแค่เซียเออร์ไงแต่ที่จริงไม่ใช่ครับมันชั่วทั้งองค์กรครับนั่นหมายความว่ามันยังมีคนที่เก่งกว่าเซียเออร์อีกแล้วมันยังมีคนที่ชั่วร้ายกว่าเซียเออร์อีก ดังนั้นผมคิดว่าองค์กรนี้น่าจะเป็นองค์กรหลักที่เป็น ตัวร้ายของเรื่องนี้นะครับผมแล้วก็วิเคราะห์ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะผมก็ยังมีข้อมูลยังไม่ค่อยมากพอก็เอาไว้ทำอีก EP หน้านะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะผมใครที่ชอบนะผมก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยว่าอยากได้คลิปของตัวอะไรต่อไป ก็วันนี้ขอลาไปก่อนครับผม บ๊ายบาย